สวัสดีครับ ผมนายฐานันดร อินคำ รหัสนักศึกษา 55191960117 คบวิทยาศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ วันนี้ผมจะนำเสนอในหัวข้อ 2.5 ประเภทของนวัตกรรมการศึกษา ประเภทของนวัตกรรมการศึกษา ดูนะครับ นวัตกรรมการศึกษาก็คือการนำสิ่ง ใหม่ๆ ซึ่งอาจจะเป็นความคิดวิธีการหรือ การกระทำหรือสิ่งประดิษฐ์ ขึ้น ทั้งในส่วนที่ไม่เคยมีมาก่อนหรือเป็นการพัฒนาดัดแปลงจากสิ่งที่มีอยู่แต่เดิมให้ดีขึ้น โดยอาศัยหลักการทฤษฎีที่ได้ผ่านการทดลองวิจัยจนเชื่อถือได้ นำมาดำเนินการหรือ สนับสนุนส่งผลให้การเรียนรู้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ประเภทของนวัตกรรมการศึกษาก็มีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ 1 นะครับ นวัตกรรมการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา 2 นวัตกรรมการศึกษาที่ยึดแนวความคิด พื้นฐานเป็นหลักนะครับ มาดูกันนะครับ นวัตกรรมการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษานะครับ ทัศนาเขมณีนะครับ และวทิตละถีได้แบ่งประเภท นวัตกรรมออกเป็น 5 ด้านก็คือ 1 นะครับ นวัตกรรมทางด้านหลักสูตร 2 นวัตกรรมการเรียนการสอน 3 นวัตกรรมสื่อการสอน 4 นวัตกรรมการประเมินผล 5 นวัตกรรมการบริหารนะครับ มาดูกันนะครับ นวัตกรรมทาง ด้านหลักสูตรนะครับ นวัตกรรมทางด้านหลักสูตรในประเทศไทยได้แก่การพัฒนาหลักสูตรดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ 1 หลักสูตรแบบบูรณาการเป็นหลักสูตร บูรณาการ ส่วนประกอบของหลักสูตรเข้าด้วยกันและด้านวิทยาการในสาขาต่างๆ การศึกษาทางด้านจริยธรรมและสังคมนะครับ 2. หลักสูตร รายบุคคล เป็นแนวทางในการพัฒนาหลักสูตรเพื่อการศึกษาตามอัตภาพ 3. หลักสูตรกิจกรรมหรือหลักสูตรประสบการณ์ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้น กระบวนการในการจัดกิจกรรมและประสบการณ์ให้กับผู้เรียน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ 4. หลักสูตรท้องถิ่น เป็นการพัฒนาหลักสูตรที่ต้องกระจายการบริหารจัดการ มี ออกสู่ท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับศิลปวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และความเป็นอยู่ของประชาชนที่มีอยู่ในแต่ละท้องถิ่นนะครับ ก็จะแยกย่อยออกมาเป็นอีกนะครับ ก็คือการจัดการหลักสูตรการศึกษาผู้ใหญ่แบบเบ็ดเสร็จ การจัดการหลักสูตรเพื่อให้ผู้เรียนรู้ตามลำดับขั้นตอนจนบรรลุเป้าหมายนะครับ หลักสูตรแบบ เอกัตภาพนะครับ ครับมาดู หัวข้อที่2นะครับ ก็คือนวัตกรรมการเรียน การสอนนะครับ ครับ เป็นการใช้วิธีระบบในการปรับปรุงและคิดค้นพัฒนาวิธีสอนแบบใหม่ๆ ที่สามารถตอบสนองการเรียนรายบุคคลตัวอย่าง นวัตกรรมที่ใช้ในการเรียนการสอนได้แก่นะครับ การสอนแบบโมเดล โมดูลนะครับ การสอนแบบจุลภาค การสอนแบบ กลุ่มสัมพันธ์ การสอนซ่อมเสริม การสอนโดยเพื่อนสอนเพื่อน การสอนแบบพี่สอนน้อง และการปรับพฤติกรรม การสอนเป็นรายบุคคล การเรียนแบบรู้รอบ การเรียนแบบศูนย์การเรียน การสอนแบบบูรณาการ การสอนแบบ สืบสวนสอบสวน การสอนแบบโครงการ RIT การสอนโดยใช้ชุดการเรียนการสอน การสร้างบทเรียนให้เรียนด้วยตนเอง การสอนโดย ให้ทางบ้านดูแลฝึกปฏิบัติ ชุดการสอนย่อย การเรียนผ่าน เครือข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต การวิจัยในชั้นเรียนเป็นต้นนะครับ ครับมาดูหัวข้อที่3นวัตกรรม สื่อการสอน นวัตกรรมสื่อการสอนและเทคโนโลยีการศึกษานั่นเองนะครับ ก็ จะมี หัวข้อหลักๆดังนี้นะครับ ก็คือ คอมพิวเตอร์ ช่วยสอน มัลติมีเดีย การประชุมทางไกล วิดีทัศน์แบบมีปฏิสัมพันธ์ บทเรียนสำเร็จรูป เครื่องช่วยสอน วิทยุและโทรทัศน์ช่วยสอน ชุดการสอนนะครับ หัวข้อที่ 4 นวัตกรรมการประเมินผล เป็นนวัตกรรมที่ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อ การวัดและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพและทำได้อย่างรวดเร็วได้แก่ การพัฒนาคลังข้อสอบ การลงทะเบียน ผ่านทางเครือข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต การใช้บัตรสมาร์ทการ์ดเพื่อการ ให้บริการของสถาบันการศึกษา การใช้คอมพิวเตอร์ในการตัดเกรด การวัดผลแบบอิงกลุ่ม และแบบอิงเกณฑ์ การประเมินผลเพื่อแก้ไขข้อบกพร่อง การเลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติ การประเมินผลก่อนเรียน นวัตกรรมทางด้านการประเมินผลนับเป็นเรื่องที่ต้องทำการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยกันนะครับ และมาดูข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 นวัตกรรม การบริหารการจัดการศึกษา เป็นการใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ ใช้สารสนเทศมาช่วยในการบริหารจัดการเพื่อการตัดสินใจของผู้บริหารการศึกษาให้มีความรวดเร็วทันเหตุการณ์ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก นวัตกรรมการศึกษาที่นำมาใช้ ทางด้านการบริหารเช่น การจัดการศึกษาแบบเปิด การจัดการศึกษา ตามแนว มนุษยนิยม การจัดตาราง สอนแบบยืดหยุ่น การจัดการศึกษานอกระบบ การจัดการโรงเรียน หมู่บ้านเด็ก การจัดโรงเรียนในโรงเรียน การจัดโรงเรียนแบบไม่แบ่งชั้น การเกณฑ์เด็ก2กลุ่มอายุ และจะเกี่ยวข้องกับระบบการจัดการ ฐานข้อมูล ในหน่วยการศึกษาเช่น ข้อมูล นักเรียน นักศึกษา ครับ มาดูนวัตกรรมหัวข้อที่2คือ นวัตกรรมการศึกษาที่ยึดแนวความคิดพื้นฐานเป็นหลักนะครับ สามารถแบ่ง ได้เป็น4ประเภท คือ 2.1 นะครับ ความแตกต่างระหว่างบุคคล มาดูกันนะครับ ความแตกต่างระหว่างบุคคลเป็นไงนะครับ คือการจัดการศึกษาตามแผนการศึกษาแทบทุกฉบับมุ่งให้ความสำคัญ ในเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยพิจารณาความถนัดความสนใจความสามารถตลอดจนบุคลิกลักษณะของผู้เรียนแต่ละคนเป็นเกณฑ์นวัตกรรมการศึกษาที่เกิดขึ้นเพื่อสนองแนวคิดพื้นฐาน ด้านนี้มีหลายอย่างก็คือ 2.1.1 นะครับ การเรียนแบบไม่แบ่งชั้น 2.1.2 เครื่องสอน 2.1.3 บทเรียนสำเร็จรูปหรือบทเรียนด้วยตนเอง 2.1.4 สื่อประมวล สื่อผสมหรือชุดการสอน 2.1.5 การสอนแบบเป็นคณะ 2.1.6 การจัดโรงเรียนในโรงเรียน 2.1.7 คอมพิวเตอร์ช่วยสอน 2.1.8 ชุดการสอนย่อย ครับ 2.2 ความพร้อม ความพร้อมสามารถสร้างขึ้นได้ในตัวผู้เรียน ดังนั้นจะลำดับเนื้อหาผนวกกับการนำนวัตกรรมที่เหมาะสมมาใช้ จะช่วยสร้างความพร้อมได้อย่างดี นวัตกรรมการศึกษาที่เกิดขึ้น เพื่อตอบสนองแนวความคิดพื้นฐานด้านนี้มีหลายอย่างดังนี้นะครับ 2.2.1 ศูนย์การเรียน 2.2.2 นะครับ การจัดโรงเรียนในโรงเรียน 2.2.3 การปรับปรุงการเรียนการสอน 3 ชั้นครับ มาดูการใช้เวลาเพื่อการศึกษานะครับ แนวการจัดหน่วยเวลาสำหรับการเรียนการสอนในปัจจุบัน ยึดถือความสัมพันธ์ของเวลากับลักษณะเนื้อหาของแต่ละวิชานั้นได้แก่นะครับ 2.3.1 การจัดตารางสอนแบบยืดหยุ่น 2.3.2 มหาวิทยาลัยเปิด 2.3.3 แบบเรียนสำเร็จรูป 2.3.4 การเรียนทางไกลนะครับ ครับมาดูข้อ 2.4 นะครับ การขยายตัวทางวิชาการการเปลี่ยนแปลงจำนวนประชากรนะครับ ปัจจุบันนี้การขยายตัวทางด้านวิชาการมีมากและรวดเร็วมาก มีการคิดค้นวิชาการใหม่ๆ แปลกๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของสังคม โดยเฉพาะทางด้านวิชาชีพ และการใช้เวลาในการเรียน ก็แตกต่างจากเดิมมาก วิชาที่ใช้เวลาที่เรียนสั้นๆ มีดังนี้ 2.4.1 มหาวิทยาลัยเปิด 2.4.2 การเรียนทางสื่อมวลชน อันได้แก่ การเรียนทางวิทยุ การเรียนทางโทรทัศน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ 2.4.3 สื่อผสม หรือชุดการเรียนการสอน ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอในหัวข้อ 2.5 เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ